สวัสดีครับมื้อนี้คนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานในภาคใต้จังหวัดระนอง ไปเบิ่งนำกันเด้อครับ วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบก็เป็นประเพณีบุญข้าวสากของชาวอีสาน ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวใต้เพิ่นเอิ้นว่าบุญรับส่งตายาย ความหมายก็อันเดียวกันก็คือ ทำบุญให้ญาติๆที่ล่วงลับไปแล้วครับ ซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องชาวใต้และชาวอีสานมาเต็มศาลาเลย ก็ไปรับชมบรรยากาศนำกันเด้อครับ
ข้าพเจ้า ปฏิบัติแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง รูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปกานาจามาตาปิตาจายาตากาเมริโยตังกิตาเปตาตาตุกิโยตุปุญญานิภากาตานิเม สุขะเวโตสังกัปปา
ถึงลงให้ฮอดให้ถึงเบิด ในเทือไอ้ซื้อนี่ละ
จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เรารวมไปที่กันรวมไม่ถ้าไม่รวมไม่นุกแล้ว เอา เอาได้เอานี่นะ ไม่พอ ถ้าไม่รวมไม่นุกแล้ว
บ่ได้บ่ได้ดอกกินดอกบ่ได้กินดอก
เอาเอา